Mari kita cipta sejarah, usaha ditambah keringat dicurah. Ilmu digali, iman ditambah erat, hubungan jalinkan ukhuwah.
ต่อไปนะครับพบกับหัวข้อ กว่าจะถึงวันนี้โดยคุณสามารถบุญธราทิพย์ครับ
Bangkitlah Tunaikan janji-janji.
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความจำเริญ จงประสบกับผู้ร่วมประชุมทุกท่านครับ ท่านอธิการบดี ตัวแทนจากสำนักจุฬาราชมนตรีดร.วิสุทธิ์ ผมคงไม่กล่าวอย่างอื่นเพราะเวลาเหลือ15 นาที ครับ ผมคงจะเล่านิดเดียวนะครับว่า กว่าจะถึงวันนี้เนี่ย อุปสรรคมันเกิดขึ้นกับ ตัวผม เพื่อให้ทุกคนได้คิดว่า วันนี้ เราจะทำอย่างไรกับ พี่น้องมุสลิม หลายล้านคนหรือ10 ล้านคน ครับผมอายุ20จบป.4 ไปเรียนหนังสือภาษาอาหรับ4 ปี หลังจากเรียน ภาษาอาหรับ4 ปี ผมออกจากบ้านไปอยู่ที่ไหนครับสำเพ็ง ท่านย้อนดิครับศูนย์การค้าสมัยก่อน30 กว่าปีไม่มีศูนย์การค้า ค้าปลีกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยสำเพ็ง คนจีนเสื่อผืนหมอนใบ มาอยู่สำเพ็ง มุสลิมอยู่ที่ไหนครับ ผมอยู่สำเพ็งเกือบ2 ปี เรียน จนจบ เมื่อก่อนเขาไม่มีสถาบันการศึกษาผมจบวิชาเคมีห้องแถว ผมจบวิชาเคมี และ จบแผนแพทย์ไทย เมื่อก่อนเขาจะมี แพทย์เรียกว่า สี่แยกวัดตึกเขาจะมี สอนเรื่องสมุนไพร ผมเรียนตัวนั้นมา พอผมรู้เรื่องเคมี ผมทำยังไงครับ ความสะอาดเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธา ผมจำคำนี้ครับ วันนี้ความสะอาดเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธา มุสลิม10 ล้านคนเราวันนี้ไม่เคยแสวงหาความสะอาด ไม่เคยเลย แล้วท่านทำอะไรอยู่ ความสะอาดเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธาทั้งโลกครับ แต่เราวันนี้เราหาอยู่ที่ไหน มันอยู่ในตลาด และเราเรียนอะไร เรียนศาสนา วันนี้เราเรียนศาสนา แต่วันนี้ผมกำลังจะย้อนกลับนิดเดียวว่าวันนี้ศาสนา ที่จะก้าวมาถึงว่ากัฟได้อย่างไรถ้าหากว่าตราบใดท่านไม่รู้จักคำว่าเศรษฐกิจ เศรษฐกิจจะเกิดขึ้นได้ก็คือเรื่องของ ทำมาหากิน แต่นี้ถ้าหากท่านไม่มีโอกาส เข้าไปศึกษาสถาบันการศึกษาที่เรียกว่า อาชีพ อาชีพแปลว่าอะไรก่อน อาชีพแปลว่าวันนี้ต้องไปดูคนอื่น ตอนนี้อาชีพไปดูคนอื่นไปดูใครครับ วันนี้เราจะดูใครครับในภาคใต้จะดูใคร คนที่ได้รับความสำเร็จด้านการประกอบธุรกิจมีกี่คน เราคอยส่งเสริมไหมครับ วันนี้เรากลัวที่สุดก็คือว่าวันนี้เรา หลุดจากเรื่องของสังคมที่เราเสียหายกับเวลา ตะกี้ หมอท่านมาพูดเรื่องยาเสพติด แต่มุสลิมเนี่ยเสพติดมุบัซิดมากที่สุดคือเวลา มุสลิมเสพติดที่สุดมากที่สุดคือเวลาครับ อินนัลมุบัซิรีนะคีวานัชชัยฏอน เราอยู่กับชัยฏอนมากกว่า เราไม่เคยไปดูตลาดเลย วันนี้ศูนย์การค้าต้องเป็นของเรา ไม่ใช่เป็นของคนอื่น คนที่สร้างศูนย์การค้า40 ปีที่แล้วขายหนังสืออยู่ที่ เรียกว่าอัสสัมชัญ ที่บางรัก เจ้าของคนศูนย์การค้าที่ปัจจุบันอยู่ตรงนี้ ขายหนังสือครับ วันหนึ่งเนี่ย ไปซื้อเสื้อผ้า ที่เรียกว่า จากต่างประเทศเสื้อผ้ามือสองจนกว่าวันนี้จะเป็นศูนย์การค้าเซ็นทรัล มีมูลค่าหลายแสนล้าน นั่นเรียกว่าวากัฟ แต่วันนี้วากัฟจะมาจากไหนครับวากัฟแปลว่าหยุด ภาษาอาหรับว่าหยุด ทั้งเป็นเหมือนกับวันนี้ตัดมือ เราเอาผ้ามาห่อ ร่างกายยังเดินได้เรียกว่าหยุดตายแล้ว ผลของเรายัง ได้ประโยชน์เรียกว่าวากัฟ แต่วันนี้เราไม่มีโอกาสทำวากัฟเลยนะซะกาตเราก็ยังไม่มี ซะกาตเรารู้จักแต่ฟิตรออย่างเดียว แล้วเราจะเอาตรงไหน เราเดินไปซื้อของเสียแวต 7% 7% แล้วเราจะไปซื้อของใครครับ รอบในตลาดไม่มีของพี่น้องมุสลิม ทั้งๆที่มุสลิม เป็นวัตถุดิบที่อยู่มากที่สุดใน ตลาดประเทศไทยภาคใต้ยาง ปาล์มเราไม่มีโรงงานเลย แปรรูปเราก็ไม่มี วันนี้ ข้าวกับปลาปัตตานีรวมกันทั้งข้าวเกรียบส่งไปขายที่ไหนก็ได้ แต่ทำไมเราไม่คิดทำธุรกิจ ที่ผมกำลังบอกครับตลาดอยู่ที่ไหนครับ พวกเราทั้งหมด เราซื้อ แต่หาผู้ประกอบการไม่ได้ วันนี้เราจะไปหาใครครับเรื่องประกอบการเราไม่เคยหาต้มยำ ของเราอร่อยที่สุดในประเทศไทยเราไม่มี แต่เรามี KFC ทั้งโลกเราไปกิน ไก่ย่างหาดใหญ่เราไม่เคยมีไก่ย่างที่อร่อยที่สุดเราไม่เคยประกวดเลย ฝากท่านอธิการบดีต้องแข่งขันเรื่องนี้ครับ มหาวิทยาลัยต้องจัดข้าวยำอร่อยที่สุด และขยายแฟรนไชส์ผมเป็นนายกสมาคมแฟรนไชส์คนแรกของประเทศไทยไม่มีใครเชิญผม ไม่เคยใครเชิญผมไปบรรยาย เหตุผลก็คือว่า เราบรรยายฟังเรื่องศาสนา เราวันนี้เป็นอะไรครับศาสนาศาสนากุรอานกล่าวศอลาซะกาต90 ตอนในกุรอาน เราละหมาด อาลุกิตาบทำซะกาต ท่านไปดูแอร์แบ็กที่ครับ เขาทำซะกาตครับเขาไม่ได้ทำละหมาด แล้ววันนี้เรา ระดมทุนมาจากไหนครับ วันนี้เราทุนไม่มีเหลือแล้วครับ ตราบใดยาง5 กิโลร้อยจะเอาอะไรมาระดม เพราะเราไม่เคยทำอย่างอื่นเลย วันนี้ เราเห็นไหมครับ กุรบานอากีกอ วันนี้เดินขับรถไปถึงปัตตานีไม่มีฟาร์มไหนมีฟาร์มแพะฟาร์มแกะฟาร์มวัวฟาร์มควายไม่มีเลย แล้วเราอยู่ที่ใครครับ นี่หลักการของอิสลาม แต่วันนี้ผมคนหนึ่งที่อยู่ในตลาดท่านไปศูนย์การค้าที่ไหนจะเจอบริษัทโปลิเคม ก็ผมเห็นว่ารถในประเทศไทย18 ล้านคันใครดูแล ผมก็อยากจะฝากลูกหลานว่าวันนี้ความสะอาด ธุรกิจบริการยังมากมายกับพี่น้องมุสลิมที่จะช่วย โรงแรม เราต้องการพี่น้องมุสลิม ร้านอาหารเราต้องการฮาลาลหรือตอยีบันวันนี้เราขายฮาลาลเราไม่เคยขายตอยีบันเลย ใครจะเห็นว่าตอยีบันอยู่ที่ไหน อยู่ที่อะฮลุลกิตาบ มุสลิมเราไม่เห็นเห็นแต่ฮาลาลแต่ตอยีบันเราไม่เกิด ฝากพระ ตัวแทนจุฬาราชมนตรี วันนี้เราเห็นเรื่องฮาลาลแต่คุณภาพเรื่อง ของพี่น้องมุสลิมคุณภาพเรายังไม่มีเลย วันนี้เราไม่สามารถจะคัดได้ อาลุลกิตาเขาบอกเขามี400,000 คนในประเทศไทยเขามีคุณภาพ แต่มุสลิม10 ล้านคนเราอยู่ที่ไหนเราไม่เคยคัดคุณภาพของคนออกมา เราบอกว่าคน แต่งกาย วุฒิการศึกษา คนที่จบมาจากต่างประเทศเราคัดคนกลุ่มนี้เท่านั้นแต่ลูกหลานที่ครับที่กำลังแสวงหาอย่างในแพทย์ที่ขึ้นมาสักครู่ หลายชีวิตในประเทศไทยที่เรารอ คนผู้ใหญ่ที่จะให้การสนับสนุนแต่นี้จะให้การสนับสนุนอย่างไรครับ ถ้าท่านไม่จัดญะมาอะห์เล็กๆญะมาอะห์สำคัญที่สุดที่ผมบอกว่าหมู่วัดเซตเวลาของพี่น้องมุสลิมหาอยู่กลุ่มนี้ครับ เราไม่เคยใช้มัสยิดเป็นศูนย์กลาง เราไม่เคยใช้ญะมาอะห์ของเราไป ที่ปรึกษา หยุดการค้าไปละหมาดวันศุกร์ละหมาดวันศุกร์แล้วไปแสวงหาเราเอา หลักการอันนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันไหมครับถ้าตราบใดท่านไม่เอาชีวิต ในหลักการมาใช้ประจำวันท่านจะไม่มีโอกาส ท่านเคยไป พาทัวร์ไปที่ตลาดโรงเกลือท่านไปดูอะไรครับ ทำไมไม่ไปศึกษาอย่างประเทศจีน ท่านไปอุมเราะห์10 ครั้งทำไมไม่ไปศึกษาอย่างประเทศจีน ท่านจะเห็นว่าในประเทศจีนมีอะไร อุมเราะห์เนี่ยเป็นการเซ็น MOU กันระหว่างคน ทั้งโลก แต่เราบอกว่าไปอุมเราะห์เพื่อเอาผลบุญกลับ นี่ต่างกันคนจีนไปดูสิครับ จีนครองซาอุดี 80% เพราะอะไรครับเกิดจากอุมเราะห์ครับเขาไปมี iPad อันเดียว แล้วเขาก็เอา iPad ขายให้กับคนทั้ง โลกที่มาอยู่ในอุมเราะห์ แต่มุสลิมไปอุมเราะห์ พอทำละหมาดบ่ายแล้วขึ้นนอนกินข้าว นั่นครับเวลาที่มันหายไปเพราะอะไรครับหมู่บ้านเซตอย่างนี้เราไม่เคยพูด แต่วันนี้ผมนะนักธุรกิจ เราอยากบอกว่าท่านต้องพาลูกหลานของท่านเดินในตลาดไปที่ไหนครับในศูนย์การค้า ท่านจะเห็นคนต่างชาติ ที่เรียกว่าพม่าหรือลาวเป็นคนขายเจ้าของเป็นฝรั่ง ทำไมไม่เป็นเรา ทำไมไม่เป็นเรา วันนี้ศูนย์การค้าต้องการ ฟู้ดคอร์ทต้องการสินค้าพูดได้ง่ายว่าร้านค้ามุสลิม แต่เราไม่มีตอยีบันมีแต่ฮาลาลครับ วันนี้ในกรุงเทพทุกแห่งนะครับต้องการ ตอยีบันจากพี่น้องมุสลิมแต่เขาไม่ต้องการตราฮาลาล แต่วันนี้เราไปเอาตราไปติดแล้วก็คนขายเป็น พม่าครับนี่เกิดขึ้นความจริงท่านต้องไปศึกษาคนที่อยู่ที่นี่นะครับเดินไปครับผมยินดีจะพาในศูนย์การค้าและจะชี้ด้วยว่านี่ศูนย์การค้านี่ก็ทำอะไรและตลาดอยู่ที่ไหน ผมอยู่ในศูนย์การค้า36 ปี ทุกวันผมไม่เคยขาดและไม่เคยนอนอยู่บ้านอยู่ในศูนย์การค้าจะอยู่สาขาไหนเท่านั้นเราถึงรู้ว่าวันนี้ เงินโลกที่มันหมุนอยู่นี้มันอยู่ในศูนย์การค้า และวันนี้ กลับกันแล้วครับอยู่ในมือถือ เราเคยสอนไหมครับว่า ศูนย์การค้าที่ขายอยู่ในมือถือใหญ่ที่สุดใน5 ปีข้างหน้าไม่มีตลาด อยู่ในมือถือไร้ขีด ความสามารถของคนละ นี่ถามว่าวันนี้เราต้องมองว่า วะฮีของอัลลอฮ์วันนั้นกับสู่นบีเนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตหรือไม่ ถ้าเราคิดอย่างนี้ได้เมื่อไหร่วันนี้ถึงแล้วครับ อินเทอร์เน็ตเนี่ยที่อัลลอฮ์วะฮีให้กับนบีเนี่ยวันนี้ถึงแล้วครับ แต่เราไม่เคยเอาสิ่งเหล่านี้มาวิเคราะห์ไงว่าทำไมวะฮีที่อัลลอฮ์ใช้กับนบีเนี่ยไร้สายแล้ววันนี้โลก ไม่มีขีด เห็นไหมครับ วันนี้ขายกันทั้งโลก มีมุสลิมกี่ราย มหาวิทยาลัยกี่แห่ง ที่จัดเรื่องเหล่านี้ว่าวันนี้ ตลาดอยู่ในมือถือ และผลิตภัณฑ์อยู่ที่ไหน เหมือนกับวันนี้ผลิตภัณฑ์ความสะอาดที่ผมกำลังทำอยู่ ผลิตภัณฑ์อีกหลายหลายอย่างวันนี้ท่านเพียงแกงอร่อยที่สุดในปัตตานี ท่านโฆษณาในสื่อก็ส่งถึงบ้านได้แล้ว นี่คือเหตุผลหนึ่ง แต่ทำไมวันนี้ ถ้าจะให้เกิดสิ่งเหล่านี้ได้มันก็เกิดจากการศึกษาที่ทุกคนยอมรับว่าการศึกษาเท่านั้นจะสู่ความสำเร็จ แต่การศึกษาวันนี้ เราไม่ได้บอกว่าล้มเหลว แต่ขาดการปฏิบัติเท่านั้นเอง นี่การปฏิบัติทำยังไงครับ เราขาดตรงไหนครับ ขาดเครือข่ายที่พี่น้องมุสลิมเราไม่สามารถจะติดต่อเครือข่ายกับโรงงาน อย่างอธิการบดีมีคนรู้จักทั่วโลก แต่เราไม่มีโรงงานที่จะบอกอธิการบดีว่าวันนี้ฉันมีโรงงานปลากระป๋อง ที่ตลาดโลกเขาต้องการหรือเนื้อกระป๋อง แต่เรากลับไปซื้อเนื้อกระป๋องกลับมา ครับผมคงหมดเวลานะครับ โอกาสหน้าผมคงจะมาให้ข้อคิดทั้งหลายว่า วันนี้ความสำเร็จ ไม่ได้อยู่ใน การเรียนหนังสืออย่างเดียวและการศึกษาอยู่ในเปกระทั่งลงหลุม วันนี้อยู่ที่ตัวท่านทั้งหลายว่าจะแสวงหาไม่เกี่ยวกับวุฒิการศึกษาอย่าบอกว่า ด็อกเตอร์แล้วฉันจบแล้ว ฉันไม่ทำอะไรอีกต่อไปแต่วันนี้ผมกำลังบอกท่านทั้งหลายว่า วันนี้มีค่ามากสำหรับพี่น้องทั้งหลายที่บอกว่า วากัฟเป็นการหยุด และเดินได้ก็คือตายแล้วยังได้ประโยชน์เป็นอยู่ เราก็ยังได้ประโยชน์สิ่งเหล่านี้ผมอยากจะฝากครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Tanggungjawab lebih banyak dari masa. Keampunan lebih besar dari dosa.